พื้นที่ของตำบลดงเดือยนะคะค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนายกบรรเลงหนูหลิ่งนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงเดือยอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะคะและท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงเดือยนะคะท่านนายกคะที่ผ่านมานะคะช่วงภัยแล้งนี่คะมีการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างไรคะและก็ในช่วงของอาข้างหน้านี้จะมีน้ำไหลหลากน้ำท่วมในพื้นที่ของอำเภอดงเดือยแล้วท่านมีมาตรการอย่างไรที่ป้องกันแก้ไขให้กับประชาชนในพื้นที่คะ
ครับผมบรรเลงนุหลิงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงเดือย สำหรับนักข่าวได้ถามว่าภัยแล้งที่ผ่านมานี่ช่วยเหลือประชาชนอย่างไร ครับดงเดือยผมเนี่ยได้ได้ ไปทำ เอ็ม โอ ยู ไว้กับ ชลประทานยมน่าน ก็ประกอบไปด้วยอำเภอบางระกำกงไกรลาศ และ อำเภอพรหมพิราม เราจะจัดสรรน้ำเป็นเป็นสามส่วนด้วยกัน ก็เขาเรียกว่าสบสบหนึ่ง ขึ้นกับอำเภอพรหมพิรามทั้งหมด สบสองสบสองนี่ประกอบไปด้วยของผมเนี่ยตำบลกกแรก บ้านใหม่สุขเกษมไกลนอกดงเดือยไกลกลางและไกลในเป็นบางส่วน อันนี้เราจะผันน้ำเราจัดสรรน้ำกันเป็นเป็นคิวเขาเรียกคิวน้ำ เรียกผู้นำไปทั้งหมดนายกอบตสามสี่อำเภอทั้งหมดเนี่ยไปตกลงกัน ว่า คิวละสิบวัน คิวละสิบวัน นะครับเป็นเป็นบางเป็นบางคิวสมมุติว่าทางโซนสามอำเภอบางระกำเนี่ยเขาใช้คลองใหญ่ตรงตรงคลองเมมครับที่จะข้ามไปพิโลก ตัวนี้นะของเขาเนี่ยคลองใหญ่ก็เก็บน้ำไว้ได้มาก ถ้าของผมขาดแคลนอาทิเช่นภัยแล้งที่ผ่านมาเนี่ยสิบวันของผมไม่ถึงปลายทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งดงเดือยผมเนี่ยมันสูง สูงกว่าผิดปกติแล้วก็อยู่ปลายด้วย เป็นเป็นลูกสุดท้องน้องสุดท้ายของของการใช้น้ำเลย ก็ไปอ้อนวอน พรรคพวกกันในในในคิวเขาอะคิวคิวหนึ่งคิวสองเนี่ยไปขอเขามาเพิ่มได้อีกสี่วันบ้างสามวันบ้างอันนี้ก็ ลดปัญหาภัยแล้งไปได้ ส่วนการทำนาเนี่ยส่วนการทำนาของของพวกเราเนี่ยเราจะทำปีละสองครั้ง นะครับครั้งแรกก็เริ่มทำตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเก็บเกี่ยวในเดือนมีนาต้องให้แล้วเสร็จ แล้วพอรอบสองปุ๊บวันที่หนึ่งเมษายนที่ที่ถึงเนี่ยต้องทำให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่สิบห้าสิงหาคมต้องเก็บเกี่ยวต้องเสร็จ เพราะเหลือจากนั้นสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย บางระกำโมเดลเนี่ยเขาขอเขาขอเอาไว้เป็นหน่วงน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำไปท่วมบางระกำไปท่วมนครสวรรค์แม่น้ำยมถึงกรุงเทพก็จะบรรเทาได้ในในช่วง สามสี่ เดือนเนี่ย เป็นเป็นขนาดนี้และส่วนคำถามที่สองว่า ฤดูน้ำหลากเนี่ยเราเราเราจะช่วยเหลือประชาชนได้ยังไง ประเด็นแรกเลยองค์การบริหารส่วนตำบลดงเดือยผมนี่ก็เตรียมการพร้อมอยู่แล้ว ทุกสถานการณ์ คำสั่งจากนายมาเนี่ยก็ต้องเตรียมพร้อมมีรถมีเรือมี ยามยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับแล้วการจัดการบริหารน้ำการน้ำท่วมเนี่ยผมมีประตู นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขื่อนใหญ่วังสะตือเขาเรียกเขื่อนวังสะตือ นะครับเขื่อนวังสะตือต่อไปก็เขื่อนท่านางงาม ต่อไปก็วังอิทกก็จะปล่อยโดยการประสานงานระหว่างชลประทานทั้งหมดเนี่ยครับประสานงานกันว่าอย่างเขื่อนยางซ้ายเนี่ยมาจากหาดตะพานจันทร์ ยางซ้ายรับไม่ไหวแล้วนะก็จะประสานมาที่อำเภอกงไกรลาชมาเขื่อนวังสะตือผมก็ประสานงานกันต่อไป เรื่องเรื่องการบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมเนี่ย ยิ่งดีนะครับยิ่งท่วมยิ่งดีชาวบ้านได้ปลาเพราะเรามีสระธรรมชาติอยู่ นะครับก็ก็ก็ประมาณนี้แหละครับคำขวัญขององค์การบริหารส่วนตำบลดงเดือยก็คือ แหล่งปลาดีที่ลุ่มน้ำยม เที่ยวชมที่บึงมูลที่นี่นะครับ เที่ยวเที่ยวเที่ยวชมที่หนองบึงมูล เกื้อกูลด้วยเครื่องจักสาน ตระการตาด้วยเขื่อนวังสะตือครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านนายกแล้วกิจกรรมที่ร่วมกับประชาชนนะคะแล้วมีนโยบายหลักๆอะไรบ้างคะเพิ่มเติมอีกนิดค่ะท่านนายกคะ
กิจกรรมเกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนตำบลดงเดือยเรามีมีมีมาก มากมากนะครับยิ่งเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เป็นชมรมผู้สูงอายุ อำเภอกงไกรลาชผมแปลกมีที่อบตดงเดือยที่เดียว ผมมีผู้สูงอายุมาเรียน อายุหกสิบ